ก็คือ Trk ห้าศูนย์สอง สภาพโดยรวมสวยมาก เพราะมันเป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวเลย
วิ่งน้อยด้วย
วิ่งน้อยด้วย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยกับห้าโลนะครับผมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกรอไมล์นี่ครับเดินเบาเนียนๆ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับผมเครดิตดีออกรถศูนย์บาทเช่นเคยนะครับผม
ปี สองพันสิบหก แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบนะครับผมย้ายมาจากรามอินทราสี่สิบแล้ว วันนี้เรามีตัวที่ขายดีที่สุดในค่าย Benelli เหมือนกันพี่เฉก็คือ Trk ห้าศูนย์สอง แต่คันนี้ ถึงมันจะไม่ได้ปี๊บสามใบนะพี่เฉมันปี๊บให้ใบเดียว
ใช่
แต่ว่าสภาพโดยรวมสวยมาก เพราะมันเป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียวเลย
วิ่งน้อยด้วยใช่
วิ่งน้อยด้วย พี่เฉเข้าไปดูใกล้ๆเลย สีแดงโรงงานทั้งคัน วันวันนี้วันนี้เอ้ยเมื่อวานใช่ไหมพี่เฉพี่เฉเขาไปตรวจเช็คที่ศูนย์ละ
ใช่พี่
เออเราก็คือเราเช็ครายละเอียดให้ลูกค้าก่อนขายทุกคันนะครับผม ดีเบรกเต็มๆรถเจ้าของแทบไม่ได้ขี่เลย ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับดอกเต็มๆนิ่มๆเลยพี่เฉ
ยังนิ่มอยู่เลยพี่
เออ แคชบง crash bar ไม่มีรอยนะครับผม นี่การหงการแฮนด์สวยนะครับผม สวยอ่า ไม่มีรอยเลย
ชุดสีเดิม
ใช่เครื่องใสๆรถเจ้าของแทบไม่ได้ขี่อ่ะเป็นผู้จัดการทีบอร์ดแบนอยู่ตรงนี้มิดใหม่อ่ะพี่เฉ นี่ ถังน้ำมันก็ใสๆเลย เอามาดูจุดสวยๆกันนะพี่เฉเดี๋ยวจะเราจะเอาตำหนิให้ดู นี่ท่อเดิมนะครับผม ใสๆสวิงอาร์มสวยๆ คันนี้พูดจริงๆเดี๋ยวผมเปิดราคาแบบถูกๆให้เลย ไปซื้อปี๊บใส่อีกสองคู่หนึ่งนะพี่เฉรอเลย
ใช่
นี่ยางหลังเต็ม ถ้าเน้นสภาพต้องคันนี้เลย ใสๆมีปี๊บเหล็กแค่หนึ่งใบนะครับผม สเตอร์ฟันเต็มๆนะครับผมโซ่ไม่มีข้อตาย สวิงอาร์มด้านนี้ก็สวยๆเลย นี่ ผักทงผักเท้าไม่มีรอยนะครับผมเครื่องด้านนี้ก็โคตรใสเลย ตัวจริงรถรถมันดูใสก็ไม่ใสเนี่ยมันต่างกันนะพี่เฉนะ
ใช่พี่
รถรถแบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
จิ๊บจิ๊บเลย
โอเคเราดูเลขไมล์กันพี่เฉ
ตำหนิตำหนิพี่ตำหนิ
อ้าวมีตำหนิ นี่ชิวมันแตกหน่อยนะครับผมแต่เราไม่เปลี่ยนให้เพราะเราขายถูก
ขัน ขันน็อตแน่นไปหน่อย
อะ
<laughs> ขันน็อตแน่นไปหน่อย
หรือหรือถ้าลูกค้าคุยถูกใจอาจจะเปลี่ยนให้ก็ได้เออ เลขไมล์แค่หมื่นเก้าร้อยกับห้าโลนะครับผมร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกรอไมล์พร้อม service ให้ก่อนขายทุกๆคันนะครับผม โอเคอย่างที่บอกนะครับว่าเปิดราคาเร้าใจ ตามมาเลยครับผม
สตาร์ทนะ
เออลืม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 อ่าสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน เดินเบาเนียนมากนะครับผมวันนี้พี่จีเขาเสียบคอมให้ใช่ไหมว่ามันมี error อะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
ใช่พี่ใช่
นี่ครับเดินเบาเนียนๆ บิดแรงติดมือ เดี๋ยวผมเปิดราคาเร้าใจให้เลยนะครับผมตามมาเลย คันนี้มันได้สภาพแบบสวยใสจริงนะพี่จีนะ
ใช่พี่
เออหาตำหนิแทบไม่เจอเลยจริงๆมีแค่ชิวหน้าที่บอกนะเราขายรถแบบจริงใจอยู่แล้ว และอย่างที่สัญญาไว้นะครับผมเปิดราคาให้แบบถูกๆไปเลยเร้าใจเร้าใจไปเลย หนึ่งแสนแปดพันบาทนะครับผมเครดิตดีออกรถศูนย์บาทเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องค้ำประกันด้วยออกรถกับผมอะ โอเคผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับเรามีรถดีๆมานำเสนอมากมายนะครับผม
ดูดูคลิปเต็มได้ที่ไหนพี่
ไม่มีไม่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 ใช่ TikTok
นะไม่มีครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ